ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาสรุปตัวเลขถึงยอดการลงทะเบียนเป็นผู้ขายสลากนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับเบ็ดเสร็จมีคนลงทะเบียนรวมกันคือหนึ่งล้านสามหมื่นคนครับโดยกรุงเทพมหานครลงทะเบียนมากที่สุด เก้าหมื่นเก้าพัน คนตามมาด้วยจังหวัดเลย แปดหมื่นห้าพัน โคราช สามหมื่นแปดพัน นนทบุรี สองหมื่นเจ็ดพัน และขอนแก่น สองหมื่นหกพัน คนขั้นตอนจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาจะแบ่งเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือเป็นผู้ขายสลากคนเดิมที่เคยได้โควต้าอยู่แล้วถ้าเกิดคุณส่งหลักฐานครบคุณขายแปดสิบบาทจริงเดี๋ยวคุณจะได้รับสิทธิ์ในการต่ออายุโควต้าทันทีนะครับซึ่งกลุ่มนี้มีประมาณ หนึ่งแสน คนครับแล้วเขาจะเอา หนึ่งแสน ที่ว่านี้ไปหักจากยอดรวมที่ตั้งใจเอาไว้คือเขาตั้งใจจะให้มีผู้ขายเนี่ยอยู่ที่ สองแสน หักไปแล้ว หนึ่งแสน จะเหลือที่ว่างเพียงแค่ หนึ่งแสน คนเท่านั้นกลุ่มที่สองครับเป็นคนขายรายใหม่ที่ยังไม่เคยได้โควต้ามาก่อนถามว่ากลุ่มนี้มีมากน้อยขนาดไหนคุณก็เอายอดการลงทะเบียน หนึ่งล้านสามหมื่น คนเป็นตัวตั้งหากจากผู้ขายรายเดิมไปแล้ว หนึ่งแสน ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก เก้าแสนสามหมื่น คนทำการสุ่มจากกลุ่มนี้นี่แหละครับให้เหลือแสนคนให้ได้ครับนั่นหมายความว่าอะไรอัตราส่วนของคนกลุ่มนี้ที่จะได้เป็นผู้ขายสลากจะอยู่ที่หนึ่งต่อเก้าซึ่งไม่ได้ง่ายนักนะฮะการที่คุณจะถูกสุ่มและได้รับการคัดเลือกมาต้องถือว่าคุณต้องโชคดีจริงๆถึงจะเป็นผู้ขายสลากได้ในงวดวันที่สองพฤษภาคมเป็นต้นไปโดยคุณจะได้โควต้าอยู่ที่ห้าเล่มหรือว่าห้าร้อยใบ